ฝีมือบ่เก่งกับผัวเอื้อยสาเนาะเฮ็ดนำกันพี่น้องเอ้ยงามงามมื้ออื่นเอาอีกข้างหนึ่งพี่น้องเอ้ยเป็นทรงโมเดิร์นเนาะโดยอ๋อฮู้ความแท้นี่เบิดมื้อเลากับพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่เดะเห็นพ่อแม่เฮ็ดหยังก็อยากช่วย
ปลูกพอได้ไว้บูชมบูชา
เหลือบูชาก็ขายนำเนาะ
โดยดินก็งามอยู่แล้วปลูกผักอะไรเรื่องอยู่เด้
แม่นดินดำคือลืออยู่พี่น้องเอ้ยดินดำน้ำซุ่มแต่ว่าน้ำบ่ซุ่ม
ดินดำ
<laughs> จะผูกแบ้ก็เป็นเนาะลูกเนาะเบิ่งพี่น้องสาวน้อยผูกแบ้เอาผูกไว้แบ้หาจักหน่อยมันลักไปได้กลางคืนค่ะผูกเบิดคูโตบ่พิมพาเบิ่งแน่น้องให้ลาตีคิดเห็นแต่ลาตีแต่น้อยพี่น้องเอ้ย
ใส่ฝุ่นหน่อยหนึ่งก่อน
กำลังใส่พุ่นบ่ใส่ขี้งัวพี่น้องเอ้ยแนวผักเพิ่นปลอดสารพิษเบิดเลยเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะตูบเอื้อยสาตอนนี้ก็ได้ข้างหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงงามอยู่บ่พี่น้องคันไผงะไผว่างามคอมเมนต์บอกให้เด้อพี่น้องเอ้ยฝีมือบ่เก่งกับผัวเอื้อยสาเนาะเฮ็ดนำกันพี่น้องเอ้ยงามงามมื้ออื่นเอาอีกข้างหนึ่งพี่น้องเอ้ยเป็นทรงโมเดิร์นเนาะทางลุ่มนี่เฮาสิซื้อแป้นใส่พี่น้องเอ้ยไม้ค้างไม้
ยังต่ออยู่ความเสา
<laughs> สบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
สวัสดี
โดยงามอยู่บ่เฮือนนี่ฮะ
โดยงาม
<laughs> เบิดมื้อเนาะซุมเฮาก็ได้
โดย
เออสิได้มีบ่อนอยู่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
คักๆบัดนี้ทางเทิงนี่แม่นไม้สังไพเบิดเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
มีแต่อันคือคางมันนี่ไม้สี่แปดพี่น้องเอ้ยว่าเก่งกับเมื่อยเด้เนาะ
โยมมันมือมันเว้น
<laughs> โดยเอาคือว่ามื้ออื่นพี่น้องเอ้ยมาติดตามเบิ่งงามอยู่บ่อ้าย
งามงาม
สบายดีเด้อโดยนี่แหละเนาะยืนเบิ่งผลงาน
โดย
<laughs> เจ้าของนี่พี่น้องเอ้ยยืนเบิ่งผลงาน เอาคอยเฮ็ดคอยไปหนีบเอาเนาะบ่เก่งเนาะ
นี่ก็งามอยู่ได้
งามพี่น้องเอ้ยแบบว่าเพิ่นหาเสียนหามุมพี่น้องเอ้ยบ่เก่งเสียนหามุมให้ถือกับมุมมีแต่ตอกทั้งเทิงแม่นบ่แล้วก็หนีบเอาเอาเรียกลวดสบายดีเด้อบักหล่าเด้อโดยดุแท้นี่เนาะทางให้มันเป็นหลังเฮือนพี่น้องเอ้ยได้ยินแม่เพิ่นว่าสิปลูกดอกดาวเรืองเพิ่นว่าดีใจอยู่บ่กัญญาสิได้เฮือนใหม่เลยบ่ได้ย่านมันหักแล้วบัดนี้เฮือนใหม่เออพิมพาสบายดีล่ะโดยอ๋อหูความแท้นี่เบิดมื้อเล่ากับพี่น้องเอ๋ยบ่ได้อยู่ได้เห็นพ่อแม่เฮ็ดหยังก็อยากซอยบ่ปากบ่อ้อเนาะเอื้อยเนาะลูกเจ้าหั่นเนาะหากรู้จักเฮ็ดเวียกซอยพ่อแม่พี่น้องยอมรับได้เพิ่นเลี้ยงลูกดีอีหลีพี่น้องเอ้ยบ่หาแต่ว่าบอกให้มาเฮ็ดเวียกซอยผ้าก็น้อยคือคนแท้นี่เนาะ <laughs> เออเดี๋ยวซาก็บุกเป็นบุกเบิดมื้อมื้อนี้สิปลูกหยังก็เอื้อยนี่ฮะ
ล้างไง ปลูกดอกไม้
ปลูกดอกไม้โอ้แห้งหลายแท้สิหามน้ำมาหดอยู่พี่บ่
กับลูกกับเต้าแหละคำมาแล้วก็พากันโหด
<laughs> โอ้ โดยมันแปลงหัวเฮือนเนาะ
กะเบี้ยมันไหวเลยเด้
กล้าแล้วบ่
โดยกะนะ
เอาพี่น้องเอ้ยรอติดตามตอนต่อไปเนาะหลังจากเฮาแล้วเฮ็ดตูบเฮ็ดหยังเพิ่นก็สิหาปลูกดอกดาวเรืองเพิ่นเอาไว้ขาย
ปลูก
โลหนึ่งเท่าใดเอื้อย
จักแล้ว
ลองเบิ่งเนาะ
บ่เคย
บ่เคยปลูกจักเทื่อบ่
บ่เคยปลูกดอกไม้ขายดอกปลูกพอได้เบิ่งในช้างมันงามนี่แหละ
<laughs> โดย
ปลูกพอได้ไว้บุชมบูชา
เรือบูชาก็ขายน้ำเนาะ
ดอกดินก็งามอยู่แล้วปลูกผักอะไรเรื่องเลย
แม่นดินดำคือลืออยู่พี่น้องเอ้ยดินดำน้ำซุ่มแต่ว่าน้ำบ่ซุ่ม
ดินดำ
<laughs>
น้ำบุซุ่มแต่น้ำไก่ตัวนี้
โดย
กับบุไก่ปานใด
หาบบ่
โดยทั้งหาบทั้งหิวแต่เก่าเขาก็หาบอยู่
สังเกตเบิ่งพี่น้องบ่บ่ยากบอกได้ลูกเพิ่น
อันยบน่ะคือว่างามใช้ได้
<laughs>
มันเครือละนิ่งละนี่
ต่อไปคันเราอยู่กับแป้นเนาะสิเฮ็ดพุ่นบ่นี่ฮะโอ้ค่าได้เหรอเอื้อย
ตอนนี้นะเบิ่งดินคือสิแข็งจังนี่
งาม แถวนี้เราเคยปลูกอยู่สมัยแต่ก่อนเป็นสวนหมากบวบเราแถวนี้
ไปหันหันโขงไปหัน
โดยยับไปบ่อนกันหญ้ากับบ่อนเราเผาถ่านแต่ก่อน
บ่เฮ็ดคักก็ได้ดอกปลูกดอกไม้หัวมันแบะบ่กินดอกดอกไม้
โดย แป้นนี่ยังยังสิได้ยับไปพุ่นบ่บ่เก่ง เพราะว่าแป้นสี่เมตรพี่น้องเอ้ย
แป้นนั้น มื้ออื่นจังว่าแบบว่า มันสิบ่พอประมาณสองแผ่นนี่แหละเพราะว่าไล่รุด้ไว้แล้วเราสิเอาปลายมาต่อใช้ทำอิฐคิดว่านะ
โอ โดย
พากันเว้านะสิได้ออกแล้วมันสิตกอยู่
มาทางหน้านี่สิเอาเตียงเขาบ่
ข้างหน้านี่จังว่ามือมืออื่นจังพิจารณานำกันสิเอาเตียงเข้าบ่หรือว่า
พิจารณาเนาะ ทางนี้ละแล้วแล้วเนาะ
แม่นมีแต่ตอกแป้นใส่แล้วก็ตัดแล้วก็แล้วทางนี้
โดย
ทั้งแอ้มผาซ้ำกับแล้วทางนี้
งามอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไม้มันซื่อเนาะกับเจ้าดัดแก้ใส่เสา เบิดมือพี่น้องเอ้ยจักโมงก็เฮามาเช้านี่นะ
เอา มาแต่เช้าๆพุ่นเด้
มาแต่เช้า
ตะเวนขึ้นก็มาเลย
<laughs> โดย เอาได้เท่าไรเลย คนติดตามช่องชื่อช่องแนวใดก็
หากะชื่อว่าบ่าวเก่งบรรณา
บอกเก่งบรรณา
แม่น
โอ้ช่องผสมเนาะพี่น้อง
หากะผู้ติดตามประมาณ พันสามร้อย
พันสามร้อยยังบ่ทันผ่านเวลารับชมเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ยังบ่ได้รับชม
ฝากไปติดตามช่องเพิ่นให้เด้อพี่น้องเด้อ
โดยฝากให้เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเก่งให้เด้อ
<laughs> แม่นเบิดมื้อเรากับพี่น้องเอ้ย
อืมนี่ก็ได้
ใช้เบิ่งดูหะ
เออลูบไปลูบมาเหียนแล้ว
มือ มือคนเฮ็ดเวียกพี่น้อง
แม่นครั้งนี้แฮ่งกระเตกพี่น้องขออนุญาตนำ
ว่า เอ อเอาเอาสู้ๆเด้อจังใดก็ได้ไว้ต่างหยังกันพี่น้องเบิ่งผู้ซอยกันเฮาบ่มีหยังซอยเพิ่นเนาะบ่เก่งเนาะ
โดย แม่น ซอยไปเบิดไผก็
แม่น
โอ้ย
ขอแต่มีเคสที่ว่าแบบผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นมอบหมายให้เนาะเฮาก็ซอยเบิดพี่น้องเอ้ย
แม่น พอซอยได้แล้วเราซอย
โดย
ถ้าหนักเกินก็พิจารณา
บ่ได้แหล้วเนาะ <laughs> อันนี้หันเฮ็ดได้อยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
เมื่อพู้นแหล้วเพิ่นก็เมื่อนอนดินใหม่พู้นพี่น้องเอ้ยได้กินหยังกับข้าวแลงมื้อนี้
ยังบ่รู้มื้อนี้
ยังบ่รู้
<laughs> เพราะอายุค่ำเลย
<laughs> อันนี้ก็ยังบ่รู้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้
โดย อยู่จนค่ำนำกันผู้วงก็พู้ได้หยังกินน้องมื้อนี้
ยังบ่มีสบายดี
โดย หาเมื่อพร้อมกันเนาะ
โดย
ขอบใจเด้อน้องเด้อมาจับมาบายซอยกัน
โดย
บ่ปะบ่ถิ่มพี่น้องเอ้ย มีหยังก็กินนำกัน
ได้งามหุ่งจะลืดได้เนาะบัดนี้อยู่สวนดอกไม้นะ
ดอกดาวเรือง
หัวออกไปนั่นแล้วค่ะ
เออดองแรมกันสบายดีเด้อมาแต่วัดใดน้อ
<laughs> สุดประจำ
ใช้มามาเฮียงกันมึงดูผู้วง
สีเหลืองอ่อนกับเหลืองแก่
<laughs> โอ้
<laughs> เออคือ
ผานี่ได้มาแต่วัดใดพุ่นนี่ฮะ
วัดป่า
วัดป่านี่เด้
วัดป่าคือกัน
วัดป่าคือการคุ้มใด
โดย คุ้มบ้านใหม่นี่แหละ
คุ้มดันไม้ <laughs> จุมเฮานี่คุ้มจัดสรร
<laughs> เพิ่นจะจัน
<laughs> คุ้มจัดสรรตามใจเนาะ
<laughs> โดย
โหลตีไปหานั่งลงคลิปพี่น้องเอ้ย
มันมีสัญญาณแต่ได้หันพี่น้องโชคดีอยู่พี่น้องมานี่มีสัญญาณ
เออ โดย
พอได้ลงคลิปอยู่บ่ได้ออกไกล
สะอ้อนลูกเพิ่นนั่นเบิ่งแหน่เอื้อแหลมเนาะ หาลูกไอ้สาฮะ มาเห็นเฮาก็ ดีใจแหละพี่น้องเอ้ย ชื่นชมเนาะ ไปสากินข้าวแลงกับหยังมื้อนี้ ยังบ่มีบ่ ลวกผักบ่ เอื้อยเพิ่นเอาให้วานนี่ก็บักหลายๆพี่น้องเอ้ย จูดนี่ก็เฮ็ดฝุ่นเลยเนาะเอื้อย
ตัดพืชแล้วก็ตัดลักมาห้าวมา
โดย
กันก็ไม้ทางไผ่ปลายมันเหลือนั่นแหละ ตอกใส่
บ่เมื่อยบ่อีหล่ะ คือเห็นแม่เฮ็ดหยังแต่เว็นมันก็ซอยบ่เมื่อยบ่
จักเมื่อยดอกจักหน่อย
<laughs> บ่จักเมื่อยดอกเด็กน้อยว่ะ เมื่อยคือกันแหละเนาะอีหล่ะเนาะ อืมตามมาแหน่พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยก็ยังรู้จักเฮ็ด
มาเอื้อนกันแบนกว้าง
โดย มื้ออื่นก็แปลนแหละเนาะ โอ้
มันมีแต่หญ้าหยุบเด้หญ้าอย่างอื่นมันบ่มี
พอดีไม้เฮามื้ออื่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ค่อยค่ำยามแลงแล้วมื้อนี้ ไม้สังไพรนี่ก็ อันนี้ตัวตัดออกพี่น้องเอ้ย มาใส่ทางหน้าเฮือนเราทางหน้าตูบเรา ผัวเราแล่นไปหดผักก็ได้พู้
แม่นเลยครัวเพิ่นนาถึงหนึ่งข้าวหดผักไปเบิด
<laughs>
ช่วยกันนั่นแหละพี่น้อง
โดย
พอ
ดองแรมโอ้เพิ่นเอารถจักรเพิ่นมาเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแปลงเลยได้
แปลงแล้วบ่
<laughs> ขอให้เที่ยวแปลงให้
ถ้าเราบ่มีรถมื้อก่อนหั้นหลายมื้อผ่านมาก็ยังย่างพี่น้องเอ้ย
ย่างออกมาลัดน้องน้องไผ่กับน้องชายอยู่ดินจัดฉันเจ้าพี่เละ
<laughs> โอ้
แต่ก็อัดสามมานำการใครแต่ตัวน้อยยังวะ
โดย
อันตัวใหญ่นี่หมูกันสิให้แล้ว
เฮาก็สั่งเครื่องแหน่เอื้อแหลมเอ้ย จักเพิ่นไปส่งให้แล้วหรือบ่
โดย มื้อนี้นะบ่
โดย
แรงนี่
หว่างสี่โมงสามโมงนี่แหละ
เออ
สั่งเครื่องไปเรือนแม่บิ้งพ่อเพชรนั่นแหละ
แม่
สร้างเฮาเพิ่นก็มุงหลังคามื้อนี้ค่ะ
โดย
<laughs>
ใครแต่ช่างที่เพิ่นอยู่ค่ำอยู่
โดย
แต่สิมีผู้เบิ่งเครื่องอยู่แล้วก็น้องวันวันเพิ่นอยู่หั่นนะ
โดย น้องวันและเบิ่งถ้าจักหน่อยเฮาก็เมือแหละพี่น้อง
มีแต่บ่าวพอมีเพิ่นก็หลายเวียกเพิ่นก็มาพี่น้ำเพนนี่ก็เมื่อแว่เบิ่งอยู่นะบ่าวพอมีเนาะ
โดย
ออกมาพี่ เก็บติวไม้อันนี้ไว้ก่อน สิบาท ย่านในข่อยไม้สังไพ่นี่อู้ย บาดแซด
มันคม
คมลาย แซดน้อยหนึ่งก็ อุ้ย
ถ้าในสบายมันน่ะแบกกินเบิดเลยหมด
แม่นแหละ
มันหมักไว้แกนี่อย่าลูกเพิ่นว่า
ไหนหมด
พวกไม้พวกน้ำนะหมัก
โอ้โธ่เอ้ยสาเราเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่มันก็
ไงกุ้มๆ
มันแปลน
ต่ำ ไฟดอกคนมีไฟโซลาร์เซลล์
มีโทรเทลหุ่งคักบ่เอื้อย
เด้อ
โอ้
มันแดดเด้
ได้หนึ่ง
<laughs>
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็ค่ำก็ได้นะ
มันแดด
โดย
โซลาร์เซลล์
มื้อนี้น่ะคือสิไปนึ่งแล้วล่ะกินข้าวเย็น
มื้อนี้กินข้าวเย็น <laughs>
ไฟอยู่ข้าวอ่อนอยู่เนาะ
โดย
อ่อนอยู่ที่ข้าวเย็น มีง่ายเปียกหลายๆ
อะไรนี่แหละก็คือ ตายแล้วก็จูดเนี่ยดอกนี่
เมื่อเด้อลาตีเด้อค่ำแล้วเมื่อก่อนก็ได้เจ้าค่ะ ลงคลิปพี่น้องเอ้ย เบิ่งขึ้นเฮือนงามก่อน
เนาะ
คักแท้นี่ เอา ไม่แป้น แม่ทางแม่เพิ่นผู้ซอยเพิ่นคือสิดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่าพวกลูก ร่วมมือกันลูกเอ้ยว่าบุญค้ำนำสู่
กวาดประมาณนั้นนะแต่
กว้างเติบเด้นี่
หักหักแนวกระโปะ
นอนได้ประมาณ
ถังไว้
ห้าหกคนผู้พี่น้องเอ้ย เนาะบ่เก่งเนาะ แป้นก็ไปเลือกเองกับมือพี่น้องกับดองแหลมนี่เขาจนสิฮ้ายผู้ใดเจ้าของแป้นก็ได้
เยอะ
<laughs>
บางอันก็แตกบางอันก็
เมื่อวานนี้
งามเนาะ
เขาเจ้าเลือกเขาให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาไปเลือกเองกับดองแหลมเห็นบ่ แผ่นละแสนก็งามอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเป็นไม้กบพา
ว้ายเดี๋ยวมันยางมาเลย
โอ้เสียมตัวนี้บ่ขาวเสียมตัวนี้บ่แม่น
บ่เข้าบ่
มันแว่ง
อ๋อเอาแบะเข้าคอกบ่ไปเบิ่งอีหล่ามันเอาแบะเข้าคอกก่อนพี่น้องเอ้ย
ออกให้ตารางเพื่อน
แม่นบ่โอ้โธ่
คอกตัวนั้นบ่อยู่
โอ้ทางอ้ายก็หดผักพี่น้องเอ้ยทางหดผักหดทาน
ลมพัดหลายจังสีดังก็ตื่นเบรกเลย
ผู้ดีเบื้องนี่จักแผ่นนี่ฮะเนาะ
เก้าเก้าเพน
เก้า เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปด
ทางนี้ก็เก้าเดี๋ยวนี้ก็ไว้ลบแบบนี้เนาะ
สิบแปด
ตัวเรือก็ไว้ลบ
ทรงโมเดิร์นบ้านโมเดิร์นได้ข้างหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ไปเบิ่งอีหลาเพิ่นเบิ่งพี่น้องเขาสิไปเบิ่งเด็กน้อยผูกแบ้ก่อนเนาะอาศัยได้ได้น้อยๆนี่จะผูกแบ้ก็เป็นเนาะลูกเนาะเบิ่งพี่น้องสาวน้อยผูกแบ้มันสิออกลูกแล้วบ่นี่พิมพาเออผูกตัวเดียวนี่บ่อีหล่ะใช้เอามาอีกแล้วนะห้าปีก็จักความเลยพี่น้องเอ้ยเอาผูกไว้แบ่หาจักหน่อยมันลักไปได้กลางคืนค่ะผูกเบิดคูโตบ่พิมพาเออเอาผูกผูกอีหลายป้าลุงเบิ่งนี่มึงแน่สาวแหลมจักความก็ดอกผูกแบ่ก็เป็น
เก่งได้ถูกได้ก็เป็นเด็กน้อยบางคนไปจักทีบจักแสนนะ
แม่นห้าปีเด้นี่ค่ะ
คนพื้นนี่ก็บ่ได้ยากบอกเนาะเฮ็ดโลดดีเลยล่ะเอ้ย
อันนี้บ่แม่นแสดงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้จริงเด้นี่นะ <laughs> พู้เราไปเอาแบ่แล้วอีกแล้วมึงเนี่ยพี่น้องเออจักความอีหลีพี่น้องเอ้ยเราจนบ่แพ้ฮอดแบ่เมื่อบ่ละตีเบิ่งแน่น้องให้ลาตีคิดเห็นแต่ลาตีแต่น้อยพี่น้องเอ้ย ไก่ก็หาบ่อนนอนแล้วบัดนี้ <laughs> จับไปนอนใส่ล่ะไก่ฮะ โอ้มีบ่อนนอนต่างหากอีไดพี่น้องเอ้ย บ่อนนอนไก่ต่างหาก <laughs> เออจักความอีหลีพี่น้องเอ้ย แบะก็มีไก่ก็มีพี่น้องเอ้ย เอ้อเอาไก่นอนบ่บัดนี้กัญญา เอานอนใส่บักหลาไก่ฮะ อืมนอนคุนี่บ่ <laughs> เออเอานอนไว้บักละ จักความกระด้อพี่น้องเอ้ย จักโตกัญญารวมเบิดนะ
บ่ได้นับ
บ่ได้นับบ่ สาวน้อยเลยจับไก่ อ้ายก็สิเมื่อแล้วล่ะติเอ้ย ค่ำมืดเด้ เฮาก็อยู่จนค่ำลาตีมาแต่เจ็ดโมงพู้นพี่น้องเอ้ย เจ็ดโมงเช้า ว่าสิลกไปขายได้อเอ้ยสาหาผักลาว มักถั่วมักแตงลาวเบิ่งให้นะพี่น้อง วานนี้เอื้อสาเอาให้ก็บักหลายๆ ปลูกขายกินนำเนาะอ้ายเนาะ
ปลูกกิน
โดย พอบ่ได้ซื้อเนาะ
โดย
สิบ่แต่ละมื้อเจ้าแล้วเวียกก็เฮ็ดสิบ่
โดย
เออ
ยามมื้อเช้าก็ไปสิแหละ
<laughs> หาบแม่นบ่เมียเป็นคนปลูกบ่
ปลูกเนี่ยคนปลูกปลูกช่วยกันนี่แหละ
ปลูกช่วยกัน คนน้ำหดเพิ่นกล้าดอกดาวเรืองไว้พี่น้องเห็นบ่นี่ เพิ่นกล้าดอกดาวเรืองไว้ไว้อัน ไปปลูก
เก็บเอาเด้อบ่าบ่มีผักนี่
โดยเอื้อยเอาให้วานนี่ก็บักหลายๆหนึ่ง
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังใส่ผักธรรมชาติ
<laughs> โดย นี่ฮะมันเป็นผักไข่คือผักกาดขาวพี่น้องแต่ว่าอ่าเฮาอัน มันบ่นั่นเนาะมันบ่หนาวแล้วมันบ่กรอบพี่น้อง
โดย
ตักน้ำมาหด ช่วงนี้ก็หาบหั้นแหละพี่น้อง เบิ่งสาวน้อยให้พี่น้องเอ้ยจักดุบ่ดุ แล้วผูกแบ้ แล้วผูกแบ้มาเสียหญ้าต่อ ลกหญ้าเสียหญ้าช่วยแม่ อีหล่าบ่ทันอาบน้ำบ่พิมพา ยัง เอ้ย อาบน้ำค่ำแท้นี่เนาะ เห็นแล้วเราก็โอ้พี่น้องเอ้ยดีใจ เพิ่นรู้จักเฮ็ดเนาะน้อยๆก็ <laughs> กะแลมเบิ่งแหน่ผู้น้อยๆนี่ฮะ <laughs> ผูกแบ้แล้วมาลกหญ้า
จักพื้นต้นบักใหญ่ๆเพิ่นก็ย่อได้
แม่น ไปอาบน้ำนำอ้ายไปลูกไปมื้ออื่นจั่งเฮ็ดอีกไป
เพราะมันบ่หนาว
เออ นั่นเพิ่นรดหมากอัน ถั่วหมากแตงเพิ่น
ใส่ปุ่นไปหน่อยหนึงก่อน
กำลังใส่ฝุ่นบ่ใส่ขี้งัวพี่น้องเอ้ย ผักเพิ่นปลอดสารพิษเบิดเลยเนาะ
โดย
คันเราตั้งใจใส่แม่นหยังมันก็งามเนาะอ้ายเนาะ
โดย
คันว่าเราเฮ็ดตั้งใจใส่พี่น้อง แบบ ตั้งใจปลูกให้มันงามหั้นนะ ปลูกแล้วต้องคั่วมันเด้เนาะอ้ายเนาะ
โดย
คันว่าปลูกถิ้มปลูกปะก็บ่ได้พี่น้อง
อันนี้มันต้องหดเช้าหดแลง
โอ้
ยามมื้อเช้าลุกแต่เช้า หดแต่เช้าก็มีเวียกไปจังเวียก
โดย
ปลาหดปลาหดปลาหดแต่ตอนเช้าตอนแรกมาหดน่ะปลาคือเก่า
ต้องรดเช้ารดแลงเนาะ
โดย มันพวกนี่มันก็จะมักน้ำคือคนเฮาหั่นแหละเนาะ
แม่นแหละ หมากแตงนี่ปลอดสารพิษพี่น้อง
โดย
เบิ่ง แม่นปลอดสารพิษเบิดเลยหมากแตงเพิ่น บ่มีแบบสารเคมีอิหยังเนาะ นี่ก็ผัก หลายท่านก็ถามมาอยู่ว่าเอื้อสาบ่เอาไปขายบ่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย คือซอมหั้นต้องให้มันเป็นซอมก่อนเนาะจั่งตัดขาย ไปพี่น้องเอ้ยเราก็สิได้เมือแล้วบัดนี้ค่ำแล้ว มื้ออื่นพ้อกันเด้อพิมพาเด้อมื้ออื่นน่ะบ่าวมาใหม่
ก็ว่าจบคลิปออกไปหลายๆหึงๆ
<laughs> โดย กลับเด้อเอ้ยเด้อบัดนี้เด้อ โดยสบายดี ไปพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นพ้อกันใหม่มื้อนี้ค่ำแล้วแม่ตู้คือสิครองลานแหละ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่ป้าพ่อลุง เอฟ ซี เนาะสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนที่ว่าให้กำลังใจบ่าวพะมี แต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย ฝากเบิ่งคลิปกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณทาง แม่รัดกับพ่อจันเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้สมทบซอยเอื้อยสามาพี่น้องเอ้ย ถ้าใครอยากซอยเหลือเพิ่มเติมก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้แป้นเฮาก็น่าจะบ่พอพี่น้องเนาะทั้งแป้นทั้งหยังก็น่าจะบ่พอตอนนี้เนาะ โดย ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากสดซอยเพิ่นเข้ามาบ่พอมีก็พร้อมจะเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปแน่พี่น้องเอ้ยเพื่อจะมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญมองเห็นเพิ่น ก่อนเก่านะพี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี